วันนี้พ่อเฒ่ามาเยี่ยมครับ พ่อเฒ่ามาเยี่ยม พ่อเฒ่ามาบ้านถ้ำทองหลาง วันนี้คนมาเยี่ยมดู
ปาล์มหมดแล้ว
ฮะ
ปาล์มหมดแล้ว สวนหมดแล้ว
โอ้ พังไข่มุกครับ เล่นดินเล่นโคลน ฝนตกนิดๆ สบายตัวกัน สาวๆ บ่าวๆ ครับ เอ้า หญ้า กินไม่หมดเลยครับ อิ่ม หญ้าหล่น
นั่น ไม่เห็น เดี๋ยว เดี๋ยว บอกว่าเดี๋ยวออกไปเงิน เอ้า จ้า มันก็โยะที่นั้น
ไม่ถึงทางครับ หลามมาอย่างนี้ก็เดียมริมมันเนี้ย
ไม่ มาถึงไม่ แต่ว่าพลาด
<laughs> พอเห็นถึงกันนะ
เขาจะรีหลามตั้งกี่วันก็เห็น หลามตัวนี้ <laughs> ยังไงเลย ผมล็อกกลางคืน
อิ่มแล้วกินนะ พาย พายขวาไป เออ พายไป สูงขึ้นแล้วไอ้บ่าวนี่ สูงขึ้นแล้วปอนะ สูงยาวขึ้นแล้วอัน อายุกี่เดือน 2 เดือนไหนมา
ได้
เนียดไอ้กุ้มยกไปเลย ตะกี้หัวไปถึงก็วางได้เลย เล่นแต่ไม่รวยเลย ทุหลังตังไงออกมาไอ้ ไม่หน่อย ทุบหลังก้อนหลังตังพอไอ้เอ็นถึงถ้าหลำข้าวลักมันทุบหลังตังให้พลัดหลังก้อนไม่ได้ เดี๋ยวมันทุมา เดี๋ยวมัน เดี๋ยวเจ็บ ไม่รู้อะไร นึกว่าเราทำมันหันใส่เรา ไม่มีของกินไม่เอาเลย ฝากมา แขบมา กลัวมาไม่ทัน กลัวมืด
ครับ
มันไม่ใช่สองตันทีเดียวพอนะ ถ้าสองตันเดียวมันยังหมอนกอมจับอยู่นะ แต่นี่มันส่ง นี่มันสูงย่อยนี่ช้างนี่ ครับ เจอแต่นู้นก็มันจะมี มันก็มาอย่างทีหลังตอนละไม้นี่พอนะ ยืนก้อไว้ตา เดี๋ยวมันตันลุงลิก เดี๋ยวเล่นกลใส่ อันงวงยกอาใส่ตู้ แค่นี้ไม่ใช่เหมือนแค่บ้านเก่าเหมือนกัน มันเดี๋ยวเอิดไม่เอา นิสัยอัน เวลาเจ้าของอยู่ ควาญอยู่ ต้องอยู่นิสัยดีๆ การออกไปแล้วที่เล่นได้ก็เล่นไป แต่เล่นแต่มึง แต่อยู่กับคนเดี๋ยวเล่นปานนั้นไม่ได้ ไป เอา ไม่มีของกิน ไม่ได้ติดไม้ติดมือมาเลยวันนี้ กล้วยอยู่ในรถเครื่องก็พอแลเลย เดี๋ยวไม่รู้เคยเอาออกเสียแล้ว โอ้ สูง สูงย่อย ยาว ไป กว่านี่
นี่ก็ยังตัดมาตัน
ตัดครับ
ตัดมันอะไรมา
ไม่ นี่ของ ไอ้ ไป ของลุงหมูแกตัดอยู่
หัวเจิดช่วยมันพอในเวลานี้นะ หัวช้างพลายต้องหัวเจิด หัวยก หัวตก หัวต่ำๆ เลยไม่ช่วย เอา ยืนกอดงา พอนี้ถึงยืนกอดฮะ เอา เยี่ยวเลย ไม่ต้องมาทำตาแป๋วใช่ ไม่ต้องเอางวงมาคลำ เอา ไอ้นู้นก็ยืนอยู่ โอ้ย อิ่มแล้วเลย เอา นิ่ง ยืนรำแล้ว วัยรุ่นสองรำ
Changhai Channel.